ซื้อไปหน้าหนึ่งแล้วน่ะ ต้องซื้อไปแล้วหน้าหนึ่งแล้วน่ะ
ระวังรถ
ผมต้องซื้อไปแน่เลย
หน้ากากเปาบุ้นจิ้นนี่มันน่ากลัวตรงไหนวะหน้ากากเปาบุ้นจิ้น
เขาไม่ได้ให้หน้ากลัว
คนชั่วกลัวไง
แกก็ต้องกลัวดิ
ชอบชอบ
อันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ ว้าว
มันหลวมมากเลยอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
ใส่แว่นด้วยสิ
ไม่รู้ โอ๊ย
ผมว่าใส่หน้ากากก็ลำบากให้กูใส่แว่นดิ
ใครจ่ายตังค์ ใครจ่ายตังค์ให้น้องเนี่ย
ต้องซื้อแล้วล่ะ
อะไรครับพี่
ไม่ไม่
สิบครับ
ฮะ
เท่าไหร่นะ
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 เก้าเก้านี่
หาทำไม
มีมีพอดีไหมว่าตังค์เหรียญหมด
พี่พี่พอดีเลย เอามีค่ะมีค่ะเดี๋ยวเอา
ผมมีเขี้ยวจากเอ็ดเวิร์ด เขี้ยว
เอาไหม
ออฟระวังรถลูกอย่าถอยไปนะ
มองเห็นเลยเขาจะกลัวเธอเลย อ๋อมันรถ มองรถดิเอาบอก
มันหนัก
ไปยืนไปยืนข้างรถเราดีกว่า
มองไม่เห็นมันหนักเลยล่ะ
อะไรอ่ะไม่มีตาเหรอ
น้องแจ็คไม่ใส่นะคะ
ขี้เกียจซื้อขี้เกียจใส่
เดี๋ยวไปข้างบนนะ
รถจะเฉียวตูด พอได้พอได้ของเล่นนี่ทิ้งเลยนะเนี่ยทิ้งร่างทิ้งหมวกทิ้งที่คาดผมเลย
ก็หมวกอยู่ไหนอะลูก
นี่นี่นี่ พี่ผมทิ้งทุกสิ่งแล้วตอนนี้แปลงร่าง พี่ใส่หมวกด้วยไหมเอาให้ครบ เออหายใจออกปะ
หายใจออกเนี่ย มองเห็นไหมนั่น
ดูหิวนะ
โอ้ยน่ากลัวมากเลย
ดูอยากกินเลย หิว
มองเห็นเปล่าวะ
เห็นไหมมันน่าจะมีลูกตาป่ะ เอาไปเถอะ
เออ
เดี๋ยวหน้าสิวขึ้นพอดี
พี่หัวร้อนใส่หมวกเลย